ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านนายกเหล่ากาชาดมาร่วมในการเปิด โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกๆท่าน ก็คงต้องพิจารณากันเอาเพราะว่าการที่พวกเรา
พ่อค้าผู้นำชุมชน ประชาชนชาวอำเภอศรี
เพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น นะครับท่านได้กระซิบ ชิดประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท และครอบครัว
โรงพยาบาลก็จะน้อยลงนะคะ แล้วก็จะมีบูธของ
แรกนะคะเป็นของแพทย์แผนไทยนะคะ เดี๋ยวแพทย์ไทย
อ่า
ครบแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาประคบบ้างห้าสิบกว่าแล้ว แล้วอาการปวดเข่า ครับแหมตรงนี้นั่งกันสบายเลยเนาะ ครับนั่งไปหลับไปเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขึ้นกันได้มาวัดมาพวกเราหลายทุ่ม
แล้วก็แจกคนที่ทำเนี่ยไอ้คุณต้องกินอันนี้การระบาดไปนี่นี่นี่
สิบเก้าสี่สิบเอาสี่สิบ ก็กินแล้วนะอะไรที่อร่อยก็กินไม่ นะครับ อ่า โอ้ดีครับดีครับ ดีค่ะ ครับ